อันนี้เป็นกังหันลมไฟฟ้านะคะ ที่เรา ขับรถผ่านถนนไปกลับบ้านเรานะคะ อยู่ไกลมากๆเลยนะคะ ก็เลยซูมมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ก็มีลมพัดวอยๆนะคะภาษาบ้านเรา ค่ะ เนี่ยเสียงดูฟังเสียงลมนะคะ ก็เป็นเพราะว่าแถวๆนี้มี บรรยากาศก็คือลมเยอะนะคะ ก็เลยมีการตั้ง กังหันลมนะคะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งเราก็เห็นอยู่ นะคะต้นไม้บังนิดนึงนะคะต้นไม้บังนิดนึงแต่ก็น่าจะเป็น สิ่งที่ดีที่เราเห็นว่าเป็นอย่างไรนะคะ เขา บรรยากาศในท้องทุ่งนาตรงนี้คืออยู่ที่ นะคะบรรยากาศดีๆนะคะลมพัดมากเลยนะตรงนี้ นะคะ ก็จะลมพัด ดีเลยนะคะ แสดงว่าตรงที่ตั้งกังหันตรงนี้นะคะกังหันลมตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่มีลมพัดเยอะนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ดูบรรยากาศด้วยสวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ